รุ่นสวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคน คลิปเช้านี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใครสนใจเจลมะขามป้อมนะคะ ซึ่งตอนนี้นุ่นจัดโปรโมชั่นนะคะ2หลอด100บาทนะคะ มีจำนวน50ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เซรั่มบำรุงหน้านะคะ ขวดละ100นะคะ จากปกติ159หรือคุณจะใช้เซตนี้นะคะ3ชิ้น200นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร โอ้เจ็บมือเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้นุ่นใช้มือเยอะไม่ค่อยได้อะค่ะ เพื่อนๆ บางทีอาจจะตอบไลน์ช้านิดนึงเนาะ ฉันเศร้าอ่ะ ฉันรู้สึกเป็นเศร้าเป็นท้อเป็นแท้ เพราะอะไร เพราะฉันรักเธออ่ะ รักนะคะคนดีของฉัน แต่เราแตกต่างกันเกินไปอ่ะ เราจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือเธออาจจะไม่ได้ชอบสเปคคนไทยอ่ะ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าเธอชอบคนต่างชาติอ่ะ ซึ่งฉันก็งอนอ่ะ ฉันก็งอนอ่ะ ฉันก็งอนเธออยู่ แล้วเธอก็ไม่ง้ออ่ะ เธอไม่รู้หรอว่าฉันงอนอยู่อ่ะ เราก็ยุ่งด้วยไง พอทีเนี้ยฉันยุ่ง งอนแล้วก็ยุ่งเอง ไม่มีเวลาเองก็เลยแบบ ไม่มีเวลาพูดคุยกับเธอแล้วเธอก็ไม่ง้ออ่ะ ทั้งที่จริงๆฉันอยากจะเป็นหวานใจของเธออ่ะ อยากให้เธอสนใจฉัน แต่ว่าพองอนมัวแต่งอนมากไปก็เลยทำให้เรื่องราวมันผิดพลาดไปถึงตอนนี้ไง มันเลยจุดของการที่แบบจะต้องมาง้อกันแล้วอ่ะ เธอก็แยกย้ายไปละ เพราะเธออาจจะไม่รู้ว่าฉันงอนไง ฉันอาจจะประชดอะไรที่แบบ มันดูงี่เง่าอ่ะ อาจจะแกล้งเล่นละครทำเป็นไม่สนใจ แล้วทีเนี้ยไม่ยอมบอกเธอตรงๆไง พอสุดท้ายเธอเข้าใจผิดเธอแยกย้ายไปละ กรรมตกอยู่ที่ฉันเนี่ย ได้แต่คิดถึงเธอไปวันๆนึง อยากจะพูดว่าเป็นแฟนกันนะ หรือไปกลับมาเป็นแฟนกันเธอ อย่าเดินหนีไปไหนจากฉันเลย ฉันผิดเองทั้งหมดอะฉันผิดเอง ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันเชื่อว่าเราเป็นเนื้อคู่ของกันและกันน่ะ เธอก็เป็นเนื้อคู่ฉันแหละ เธอต้องคิดแบบนี้ดิ อย่าทำเป็นไขสือทำเป็นไม่รู้ดิ หรืออย่าเดินจากไปดิ อย่าทำเหมือนไม่รู้ว่าฉันอะคิดถึงดิ ฉันอะเป็นเธอเป็นคนที่ใช่ของฉันอะคำตอบมันคือเธอมันเย็ดเลยอะคือเธออะแต่ถ้าเธอเดินหนีจากความสัมพันธ์ไปอะ แล้วฉันจะเป็นเนื้อคู่กับใครแล้วฉันจะไปเซเยสกับใครแล้วฉันจะไปเป็นแฟนกับใครอะ ฉันรักเธออะฉันอยากสร้างครอบครัวไปกับเธออะกลับมาดิ ต่อให้ที่ผ่านมาฉันอาจจะพูดจาไม่ดีกับเธอพูดจารุนแรงกับเธอแล้วก็ทำตัวเป็น hermit เก็บตัวเงียบไม่แสดงอาการแต่ส่องดูเธอไงแล้วคิดว่าเธอก็ต้องง้ออ่ะแต่เผอิญว่าเธอไม่ง้ออ่ะ อย่าไปได้ไหมอ่ะฉันยังคิดถึงเธออยู่เลยคิดถึงวันเวลาดีๆที่เรามีให้กัน ฉันรักเธอมากๆนะเธอคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับฉัน นี่คือข้อความจากเขานะคะ โอ้ยก็ดีๆเพื่อนๆไปดีๆกับเขาเร็ว คนเรามักจะชอบทำอะไรที่มันตรงข้ามกับความรู้สึกเนาะจะเล่นเกมไปทำไมไม่เข้าใจนะคะ เลข5สสสสอะไรอะเพื่อนๆสสลา ตัว E ค่ะ ตัวย่อยักษ์ค่ะขอขวดทอฐานค่ะ ตัว X ค่ะ ตัวซอ ตัว C ค่ะชอชิงค่ะ เลข2เลข25 52นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีกันโดดเด่นไปที่ธาตุน้ำเนาะวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ค่ะประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ